ที่จานมาบวชเนี่ย
องค์สิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขา
เพราะเขาขอร้องให้มาดูแลวัด ข้าก็รับปากว่าข้าจะมาดูแลวัดสร้างวัด ถ้าจะให้มาข้ามานั่งพุทโธพุทโธพุทโธ
เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมน
ช่อฟ้าหลุดไฟละกาลวก หลังคาทะลุน้ำฝนรั่ว นี่เหรอไม่ต้องทำอะไรโยมจับตังก็ไม่ได้หาเงินก็ไม่ได้
ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์
และไอ้พวกที่ติอะเอาเงินมาทำให้วัดมั้งไหมอะ
ให้ริ้วกูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
หลังคารั่วพวกเอ็งติเอ็งว่าเอ็งด่าข้าเนี่ย ทำนู่นทำนี่หลอกลวงชาวบ้านเขาเอานู่นเอานี่มานู่นเอานี่เอานี่เนี่ย หลังคาหอต้นมนรั่วเนี่ย สามร้อยแผ่นเนี่ยเอาเงินมาเตะ เอาเงินมาเปลี่ยนให้เตะ ข้าจะได้เลิก
ทุกวันนี้
กุฏิพระ หลังคารั่วเนี่ยเจ็ดหลังเนี่ยเวลาฝนตกพระนอนไม่ได้เนี่ย